เกิดเหตุหญิง Fortuner นะฮะ ขับรถคลั่งบนท้องถนนนะฮะไล่ชนคน นะฮะ เหตุเบื้องต้นเกิดจาก ขับรถขวางแล้ว Fortuner เนี่ยไม่พอใจนะฮะ ก็เลยมีการท้าทายกันขับรถ อย่างที่เห็นนะฮะ แล้วก็ ขับรถไล่ชนไปทั่วเลย จนสุดท้ายเนี่ยตำรวจต้องมาระงับเหตุนะฮะ มีปากเสียงกันด้วย จนตำรวจเนี่ยต้องบอกว่าหยุดก่อนขอเคลียร์ก่อน นะ เห็นว่าจะชนคุณแม่ของคนที่ถ่ายคลิปนี้ด้วย
ไปอยู่ไหนเอ้ย แอร์ระวังแอร์ระวัง
รอแล้ววนชนนะ
แอร์ระวังมันวนชนรอตำรวจมา แอร์รอตำรวจมาหลบรถหลบ แอร์หลบระวังเลยนี่ แอร์ระวัง คือพยายามฆ่ามากตอนนี้ เขาข้ามเขาไล่ชนรถค่ะ มาแล้วมาแล้วแอร์ระวัง แอร์ระวังมึงจอด มึงจอดระวังรถชนแม่กู มึงขึ้นมาดิมึงขึ้นมา มึงขึ้นมา
ใจเย็นใจเย็น ให้เจ้าที่คุย
ยิงยิงหยุด
ใจเย็นก่อน
ยิงเลย
ใจเย็นก่อน ฟังนี่ใจเย็นก่อนจะจบแล้วมันจะจบแล้ว
พี่ไม่ยิงล้อคะพี่ไม่ยิงล้อ
พี่ระวังแล้วจบแล้วพี่ พ่อมึงยิ่งใหญ่มาก พี่จบแล้วหมดแล้ว
ชนแม่
อายุแล้วแต่ไม่ได้ชนมั่วเลยพี่
มึงจอดไอ้เหี้ยมึงชนแม่กู
พอแล้วพอแล้ว เงียบ
ใจเย็นใจเย็น
ให้เจ้าที่คุย
ตัดลูกแม่เยี่ยมค่ะมันทำไมอยู่และคุณน่ะขับรถชนแม่ทำไม
ฟังนี่ใจเย็นก่อนจะจบแล้วมันจะจบแล้ว
หยุด
จบแล้วจบแล้วพี่ พ่อมึงยิ่งใหญ่มาก